ความหล่อความสวยมีผลต่อการคัดเลือกนักแสดงไหม ถ้าตอบกันตามตรงๆนะครับ มันก็มีส่วน แต่ความจริงครับ มันไม่ใช่ทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับ character เพราะบางครั้งเนี่ยคนที่หน้าตาดีเนี่ยมันก็ไม่สามารถทดแทนในบาง character ได้เช่นกัน และอย่างที่2นะครับสิ่งที่นักแสดงควรต้องมีนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของความมั่นใจครับ เพราะจากที่ซันถามหลายคนเนี่ยถามว่าทำศัลยกรรมเพื่ออะไร หลายคนตอบว่าเพื่อความมั่นใจและบุคลิกภาพ ฉะนั้นบุคลิกภาพเนี่ยปรับได้นะครับ เรื่องของความมั่นใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้างใน ฉะนั้นคนที่มั่นใจเนี่ยย่อมดีกว่าเสมอในทางการสื่อสารทำให้ดูมีพลังมี power แล้วก็ชัดเจนใน character นั้นๆ หลายคนเคยได้ยินเพลงนี้ไหมฮะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเสน่ห์ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากความมั่นใจนั่นแหละครับ อยากให้เราดูดีหล่อสวยนะฮะ มีอย่างเดียวขอให้มั่นใจ นอกนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ character ที่ผู้กำกับต้องการนั่นเองครับ